สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดู ข้องลอย ทำไม เขาถึงเรียก ข้องลอย เพราะว่าตัวนี้ จะทำหน้าที่เหมือนเป็ดลอยน้ำนะครับอันนี้ ลวดลายเขาเหมือนเป็ดลอยน้ำ ตรงข้างๆนี้ก็จะใส่ ต้นสโหนนะครับคนโบราณสมัยก่อนก็ใส่ต้นสโหน ถ้า ยุคใหม่หน่อยหาสโหนไม่มีใครมีโฟม เขาก็จะเอาโฟมมามาใส่ตรงข้างนี้ แล้วก็จะมี ที่ผูกเชือก ตรงนี้ผูกเชือก ผูกเชือกแล้วก็ผูกใส่กับเอว เพราะว่าเราลงลงหาปลาในน้ำลึก มันไกลฝั่ง เราจะโยนปลาเก็บปลาไงจะเก็บปลาได้ เขาก็เลยมีเชือกผูกติดเอวไปอันนี้จะลอยตามเราไป พอเราได้ปลาปุ๊บ ก็จะใส่ในคลองนี่ใส่ได้ง่าย นะครับตัวตัวนี้ ตัวข้องลอยเนี่ย ทุกวันนี้ น้ำลึกน้ำอะไรตัวนี้จะหาไม่มีแล้ว เขาจะใช้เป็น อ่า เขาเรียกอะไรเป็นตะข่ายเป็น คล้ายๆตะข่าย ใส่ ตะข่ายหรือว่ารอบหรือว่าอะไรใส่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 แทนตัวนี้แล้วครับ จะไม่มีไม่มีตัวนี้แล้ว ตัวนี้จะหาดูไม่ค่อยมีแล้ว หาดูต้องเก็บเก็บรักษาไว้นั่นตัวนี้ จะหาดูพวกตัวนี้ไม่ไม่ได้แล้ว ตัวข้องนี่ ก็จะมีลวดลายเหมือนกับเบ็ดเหมือนอะไรเนี่ยคนบางคนเขาก็จะทำ ทำลวดลายแกะสลักสวยนะตัวเนี้ยเนี่ย เขาจะใช้ไม้ทำอย่างสวยกันเนี่ย ไม่มีคนทำแล้วช่างช่างทุกวันหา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 ยากหาทำได้ยาก หาดูหาดูยากมันไม่หามาหาไม่มีแล้ว เขาจะใช้เป็นตะข่ายเอ้ยเป็น คล้ายๆสวิงเป็นอะไรเป็น นั่นแหละมามามาใส่แทนแทนตัวนี้